สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือพี่น้องครับวันนี้ทีมงานกสิได้พามาแอบแซบพี่น้องครับของแซบ พี่น้องชาวอำเภอบรบือครับร้านใดพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปพี่น้องครับเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บแซ่บพี่น้องครับก๋วยจับข้าวปุ้นมีเบิดพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเฮาก็ไปกันเลย น้องละร้านนี้แซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ ปกติก็มากินอยู่นี่ตลอดค่ะ เฮ็ดงานอยู่ในโลตัส
อยู่รถตัดบ่
แม่นค่ะ
โอ้มากินประจำได้ละเนาะ
แม่น
โอ้ส่วนมากเขามาสั่งหยัง
หนูสั่งเป็นพิเศษโครงไก่ค่ะ
เศษโครงไก่
แม่นค่ะ แม่ให้หลายหลายค่ะ
โอ้ เจ้โอ้เอาเอาขอบคุณน้องหลาเด้อ น้องละร้านนี้แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บจ้า
มากินประจำบ่
ประจำจ้า
โอ้ น้องหลาร้านนี้แซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า
สั่งหยังมื้อนี้
ก๋วยจั๊บธรรมดาค่ะเต็มถ้วยเลย
โอ้ น้องหลาแซ่บบ่ร้านนี้
แซ่บค่ะ
มากินประจำบ่ล่ะ
แม่นจ้ามื้อใดแห้งแล้วนี่มากินประจำเลย
<laughs> น้องหลาร้านนี้แซ่บบ่ครับ
แซ่บจ้า
แซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
โอ้แม่สวัสดีครับโอ้ แม่เป็นจังไดสบายดี
สบายดีจ้ะ
ขายดีบ่ช่วงนี้
ขายดีอยู่เด้อแหละยามมื้อเช้าบ่มีหม้องนั่งเลย
โอ้ ครับแม่เมนูของเราอย่างแน่แม่
มีขนมจีนน้ำยาไก่แล้วก็กะทิไก่แล้วก็ปลาทูค่ะ
ครับปลาทู
จ้ะปลาทูแล้วก็น้ำยาป่า
อื ม ครับแม่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเขาดีเด้
ก๋วยจั๊บก็ขายดีอยู่ได้มื้อไข่
เพิ่นเพิ่นคือว่าแซ่บบ่เนี่ยแต่ก๋วยจั๊บร้านนี้
เอาแม่ขายไข่มื้อละสามแผงน่ะ
โอ้ ปาดเอาอีแม่เฮ็ดหลายหม้อแต่นั้น
คน อันก็เฮ็ดเพิ่นก็สั่งเนาะพร้อมกันหลายคน
ปาด จักหม้อมื้อนี้จักหม้อเฮ็ดพร้อมกันแม่
อันหม้อต้มก็สามหม้อแหละ
สามหม้อจะเป็นสร้างสี่หม้อ
เพิ่นก็สั่งทีละสามถ้วยที่เหลือก็ต้ม
ปาดพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับแม่ อีแม่ซื้อหยังร้านเขาซื้อหยัง
ซื้อร้านเจริญทองค่ะ
อีแม่ซื้อหยังผู้เฮ็ดอ่ะ
ประตูยายทอง
อีแม่ท้องคนสวย ปาดพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่สวยดอกบ่สวย อย่ามาสวยเขาสิหัวหล่อ
<laughs> นี่คือต้นตำรับครับพี่น้องครับเอา
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
เออ ครับแม่เดี๋ยวสิบอกกันปาดหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมฮอดไข่กรุงเทพพี่น้องครับเออแม่บอกพี่น้องมาซื้อซอยเนี่ยอยู่ไสเขาตั้งอยู่ไส
แต่อยู่ประตูรถตัดด้านหลังประตูรถตัดด้านหลังจ้ะ
ประตูรถตัดอยู่ข้างหลังเนาะแม่เนาะ
ด้านหลัง ประตูรถตัดประตูรถตัดใหญ่ด้านหลัง
โอ้ ครับเขาเปิดเขาเปิดจะม่วงแม่
ทางหลัง อ่า โมงกว่าเด็กน้อยนักเรียนก็มาเต็มหลัก
โอ้
ประมาณเด็กน้อยคนละ
เปิดโมงกว่าฮอดจากโมงแม่
จากบ่ายสามก็หมดแล้วนะจ๊ะ
โอ้ทุกมื้อบ่
ทุกวัน
ทุกวันปา
ทุกวันแต่มื้อใดมื้อใดเฮามีธุระเฮาก็บ่เปิด
ด เออ โอ้ครับแม่นี่คือนะครับ อีกหนึ่งร้านครับของพี่น้องชาวอำเภอบรบือครับร้านนี้เป็นว่าแซ่บมีขนมจีนมีก๋วยจั๊บเส้นสดพี่น้องครับราคาบ่แพงความดีพี่น้องนี่นะครับนี่คืออีสานบ้านเฮาครับอยู่หลังโลตัสเด้อพี่น้องเด้อผู้สาวโลตัสก็มาหลายหลายเด้อพี่น้องครับโอ้ยนะครับแอดมินมาบ่ทันครับมื้อนี้ถ้าจะได้สัมภาษณ์หลายคนอยู่ <laughs> เอามื้อนี้มาสวยจังน้อยครับเอาช่วงนี้พี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยพี่น้องครับอ่าพี่น้องอย่าลืมมาอุดหนุนอีแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละป้องข้างหลังโลตัสเดี๋ยวครับแลนมานี่คือว่าพ่อเลยพี่น้องครับพี่จังก่อนแม่
เขียนหน้าบ้านยายเขียนหลายปีเป็นสิบปีเลยได้เขียนว่าอย่ากระจอดก็จะหัวเราะไหม
อย่ากระจอดโอ้
มันเป็นตลก
พี่น้องครับสโลแกนพี่น้องครับอย่ากระจอดว่าอย่ากระพานครับแต่ว่าขั้นใดมาก็ต้องจอดทุกขั้นพี่น้องครับนี่คือของแสบบ้านเฮาครับ <laughs> อย่ากระจอดเอานะครับ <laughs> ครับผมเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องช่องเพื่อบรบือเฮานี่คือร้านค้าร้านขายนะครับของแซ่บเมืองบรบือครับเพจที่นี่ทางอำเภอบรบือครับกสิให้การสนับสนุนร้านค้าชุมชนร้านค้าต่างๆนะครับเอ่อเศรษฐกิจพี่น้องชาวบรบือเฮาให้ร่ำรวยสุขุสุขคนครับไทยกรุงต่อกรุงเทพเมืองนอกเมืองนากะขอให้หาเงินรวยๆเฮงๆได้พี่น้องเด้อไปก่อนสำบายดีสวัสดีครับ